อ่าพี่จอดตอนลงพี่อยู่นี่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะไปลงนู่นมา
เอาเท้ามาข้างหลังมันกลับหลังอีอ่ะ
เขายังไม่ลงเขาจะวิ่ง
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นการมาฝึกบินนะครับของนักเรียนที่สนใจที่จะมาเรียนการบิน ซึ่งจะพาน้องๆเนี่ยนะครับขึ้นฝึกบินก่อนนะครับว่าตัวเองสนใจและมีความพร้อมและต้องการที่จะเป็นนักบินในอนาคตไหมซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะต้องมีการเรียนทฤษฎีกันนะครับซึ่ง
เอาตากล้องกับตากล้องกับตัวต้องหนี
ใส่ได้ไหมครับ โอ้นี่เขาสวดอยู่เหรอ
ได้ครับก็สวดได้อาริซ่าอยู่
เฮ้ย
หนูต้องมัดผมใหม่ไหม
ไม่ต้อง
เอ่อเราเอาไว้บนผมไหมเอาไว้ข้างหน้าอ่า
ได้แค่นี้คิดไม่ได้เนี่ย
เอาตากล้องขยับมาทางนี้ครับเดี๋ยวก็จะสตาร์ทเครื่องแล้ว
อ่าพี่จอดตอนลงพี่อยู่นี่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะไปลงนู่นมา
ร่างกายยังยังต้องใช้นะคะ
แก้ได้
มันแบบจะออกจะออก
หรือคุณครูเขา แต่ของเราเนี่ยเราเป็น pre aviator คือเป็นนักบินก่อนที่จะจบปริญญาตรี
ครับ
ดังนั้นนักศึกษาเนี่ยจะได้กำไรทันทีเวลาที่เอาไปเอาเอาวิชาเนี้ย
ครับ
เอาไป เอ่อเข้าระบบของการสัมภาษณ์เป็นนักบินในอนาคตข้างหน้านะฮะ
ครับครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผมฮะ
แต่ว่าก็จะเป็นโอกาสดีที่จะได้รับการพิจารณาเป็นเป็นเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่าเขาเป็นนักบินแล้วนี่
ครับ ฮะ
นะฮะก็เป็นนักบินแล้วจบคอร์สได้ license เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสายการบินเนี่ยจะรับเขาเป็นนักบินต่อไหม
ครับ
ถ้ารับเขาเป็นนักบินต่อสายการบินก็เพียงแค่เอาเขาไป transition
ครับ
คำว่า transition ก็คือเปลี่ยนแบบ
ฮะ
เขาบิน ultralight ใช่ไหม
ครับ
ก็เปลี่ยนแบบเขาจาก ultralight มาเป็น Airbus สามสามศูนย์ สามสองศูนย์ เอ่อ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
แล้วแต่ว่าสายการบินเขาจะมองสภาพแบบนั้น
ครับ
ก็ดีกว่าที่จะต้องเอาไปศึกษาไปสอบไปสอบใหม่ว่างั้นเถอะนะฮะเป็นระบบของการเรียนการสอนซึ่งก็ต้องไปเรียนต่อนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่หมายความเป็น ยู พี แอล แล้วก็จะไปใช้งานได้เลยไม่ใช่นะฮะ
ฮะ
ต้องไปเรียนต่อไปเพิ่มความรู้เพิ่มเติมแต่ว่า ถ้าสองคนมาสอบพร้อมกันเนี่ย
ครับ
สายการบินก็ต้องเลือกคนที่เป็นนักบินอยู่ก่อนอยู่แล้ว <laughs> เป็นธรรมดา
อ๋อฮะ ครับ
นะแล้วเราก็มีนักบินผู้หญิงซึ่งเราก็บอกว่าเพศไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาเอ่อเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่ากีดกันเลย
ครับผม
เพศหญิงเนี่ยเป็นนักบินได้ดีกว่าเพศชายด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาละเอียดรอบคอบแล้วเขาก็มีความแข็งแรงและฉลาดเฉลียวพอๆกับนักบินไทยเหมือนกันเพราะว่าเป็นโอกาสดีของนักศึกษา
ครับครับ ครับ
Uh, Vicky, what your inspiration how to like to fly? Who is your inspiration?
Want to thank Mister Ajahn Chusak for giving us this opportunity to fly, because if you think about other universities, no university have this opportunity to let the students fly and like feel how to fly. And today's experience is very good. This is the life first experience that you can fly by yourself and you understand how to fly in the sky, and it's a great experience for me. And I, I would like to thank you, sir, for that, and thank Stanford for that.
วิกกี้เนี่ยก็สนใจที่ชอบการบินอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีแรงบันดาลใจจากครูผู้สอน
อืมฮะโดยเฉพาะอาจารย์ชูศักดิ์นะฮะฮะครับฮะฮะ
<laughs> ก็มีแรงบันดาลใจแล้วก็เลยได้โอกาสที่จะได้บินก็เขาก็ได้บินจริงๆ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า เขาก็เป็นโอกาสดีของเขานะ
ครับผม
ที่จะได้ เขาเรียกว่าอยากจะเป็นนกก็ได้เป็นนกแล้ว <laughs> วิกกี้ you like to become a bird and then you got a bird, isn't it?
อื ม <laughs>
Yes, sir.
yes ฮะ
แล้วก็ Uh, Gino,
ฮะ
what about what about you?
โอเค
After after you land, you touch down in a few minutes ago.
So it's really exciting. This was the first time I'm above my ground with a handling in my hand. So I was fly before in the economy class, in,
<laughs> Oh, really?
<laughs> but not in the
Now now you are captain.
not in the not in the seat of a captain.
<laughs>
But it was really a good experience, and I want to thank first Ajahn Chusak,
Yes.
Ajahn Eddie, and Stamford International University for to give me an opportunity like this. So I really love this experience, and I want to become a pilot. And he is my motivation to become a pilot, Ajahn Chusak.
อ่า <laughs> ครับก็จะเห็นว่าเอ่อนักเรียนนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่ดีนะฮะกับบรรยากาศของเมืองไทยเราโดยเฉพาะอาจารย์ชูศักดิ์นะฮะก็มาเรียนที่นี่เรียกได้ว่าสนุกนะฮะแล้วมีความสุขด้วยก็แล้วที่สำคัญก็คือเรามีโอกาสที่จะควบคุมตัวเองให้สามารถที่จะบินขึ้นไปบนฟ้าได้นะฮะอย่างที่อาจารย์ว่า
Thanks, Ajahn.
From another
อ่าท่านต่อไป country
ผมไทย
No, I am Thai
<laughs> อ่า
คนไทยนะคะ
เอามีความรู้สึกยังไงเอ่อมีแรงบันดาลใจยังไง
ครับ อ่าฮะ
ถึงอยากจะบิน
ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบการบินมาตั้งแต่แรกแต่ว่าได้ motivation มาจากอาจารย์
ครับ
ก็คือหลังจากที่เรียนกับเขาก็คืออาจารย์สุศักดิ์นี่ motivate ว่าเป็นนักบินเนี่ยคือมีข้อดียังไงบ้างแล้วจนมาถึงวันนี้ได้มีโอกาสที่ได้มาบินจริงๆ
ครับอือฮึ
แล้วก็คือผู้หญิงอ่ะไม่คือบางคนอาจจะคิดว่ามันมีปัญหาระหว่างเพศเป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้วไม่มีเลยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยชมรมของเราเนี่ยสมาคมของเราที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรามีความรักในเรื่องเดียวกันก็คืออากาศยานเบาและเบาพิเศษ
ก็อยาก
ครับ
มันเป็นก้าวแรกในการสานฝันของคนที่มีโอกาสที่ขาดโอกาสในการที่จะไปเป็นนักบิน ยู พี แอล เอ่อ พี พี แอล
ครับ
หรือ ซี พี แอล
ฮะ
เราก็มาเริ่มจาก ยู พี แอล ก่อน
ครับ
นะครับ เพราะว่ากฎกติกาอะไรต่างๆเหล่านี้มันเบาลงไป มันสามารถที่จะจับต้องได้
ครับ อ่า
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงอะไรมาก
ครับ
ถ้าไปเทียบกับ เอ่อ ซี พี แอล
ครับ
ซึ่งราคาแพงกว่าประมาณ สิบ เท่า
อืมฮะ
หรือ เอ่อ ในเรื่องของ พี พี แอล
ครับ
แพงกว่าประมาณ ห้า เท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นก่อน
ฮะ
ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรไปเนี่ย เราต้องทดลองก่อนว่า
ครับ
เราเนี่ยจะรักในในอาชีพตรงนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นสมาคมจึงมองเห็นความสำคัญตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อากาศยานเบาเนี่ยเป็นอากาศยานที่ที่ทุกคนจับต้องได้แล้วราคาไม่ได้แพง
ครับ อืม
ผมว่าซื้อรถหรูคันหนึ่งเนี่ยซื้ออากาศยานเบาได้ประมาณห้าคัน ห้าลำ
<laughs> ครับ
ห้าลำ
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจับต้องได้สบายมาก
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์ ของ แคทกำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาเป็นนักบินก็ต้องเป็นคนที่มีความพร้อม
ครับ ครับผม
ทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับ ก็ขอเชิญเชิญทุกคนนะครับ
ครับ
เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็มาบินกับเราครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับครูฝึกบินนะครับครูจานะครับก็เป็นครูฝึกที่ฝึกนักเรียนหรือผู้ที่สนใจที่จะเรียนการบินเนี่ยนะครับมาฝึกที่คลองสี่ปทุมธานีนะครับ
ใช่ครับ
ก็เช้านี้ก็มีนักเรียนมาหลายท่านนะครับเท่าที่ดูจาก ภาพรวมนะครับก็เห็นมีความกระตือรือร้นและก็สนใจที่อยากจะมาเรียนการบินทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยเฉพาะที่นี่เป็นภาคปฏิบัติเท่าที่ครูจาเนี่ยนะครับได้ฝึกนักเรียนไปเมื่อเช้านี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการตอบรับที่ผ่านมาฮะ
คือการตอบรับในครั้งนี้ของนักเรียนทั้งหมดที่มาในวันนี้นะครับก็ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ที่ได้ขึ้นไปบินด้วยกันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอ่อยังเวลาไม่ไม่ยังไม่โอเคกับเวลาก็คือ
ครับครับ ครับ ครับ
เวลาหมดซะก่อนเวลาน้อยนะฮะ
อ่าฮะ
ส่วนคนที่ไปบินเนี่ยครับก็จะมีบางคนที่ชอบมาก แล้วก็บางคนที่รู้สึกว่าโอเคไม่เหมาะสมกับตัวเอง
ครับ
แต่ว่าตอนแรกทุกคนเขาก็มาด้วยความว่าอยากรู้อยากเห็น
อ่าฮะ ครับ
มาก่อน แต่พอเขาได้ลองเสร็จปุ๊บบางคนเนี่ยชอบที่จะ maneuver เครื่องบินชอบที่จะบังคับเครื่องบินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางคนมี
ครับ
sense ในการบินเครื่องบินที่ดี
อ่าฮะ
บางทีบางคนขึ้นไปยังไม่ทันสอนอะไรเลยเขาก็รู้ว่าเขาเขาควรจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมฮะฮะ
บางคนเขามีความพยายามถึงแบบบางทีไม่รู้ว่าเฮ้ยอะไรเป็นอะไร แต่ว่าเขาก็ก็ถามก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็
ครับ
ก็มีทุกแบบที่ขึ้นไปเมื่อเช้า
อ่าฮะ
ฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือสนุกสนานแล้วก็อยากจะ
อ๋อ
continue ต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับอืมฮะ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกของนักเรียนหลายๆคนที่ สนใจว่าจะบินหรือเป็นนักบินได้ยังไงนะมาฝึกบินก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลงทะเบียนเรียนทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติอย่างที่กล่าวนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจนะครับที่จะส่งลูกหลานหรือแม้แต่ตัวเองมาเรียนนะครับก็ยินดีนะครับติดต่อกับทางรายการมาก็ได้หรือว่าจะช่องทางอื่นๆก็ตามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการ สำหรับการบินในวันนี้นะครับมีทั้งนักเรียนที่สนใจนะครับมีอาจารย์ที่ให้ข้อมูลนะครับรวมทั้งผู้ปกครองนะครับที่เดินทางมาเพื่อที่จะมาดูว่าเราเนี่ยจะสามารถเป็นนักบินหรือว่าสามารถที่จะไต่เต้าไปเป็นกัปตันอย่างที่เราใฝ่ฝันเราต้องการได้ยังไงนะครับลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ